เต้นใหญ่เลย ร้องเพลงร้องเพลง เออเออไม่กระโดดนะ ป๊าป๊าไปไหนคะ อ่ะมองกล้องด้วย bye bye สวัสดีค่ะ หนูชื่อ นางเนียเด็กหญิงคุณัญญา นามสกุลอะไรคะ
คนน่ารักหลายคนเยอะ
อิสระพิญโย น้องเนียอายุกี่ขวบแล้ว
ขวบเดียว
สองขวบแล้วค่ะ
ทั้งขวบ
ไม่ สองนิ้วสิคะ สองขวบ สองนิ้วชูไหน
ขวบ
สองขวบแล้วค่ะ
ขวบ ขวบแล้วค่ะ
ไหน action ทำยังไงคะ <laughs> เยี่ยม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  บ๊ายบาย บ๊ายบาย